สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มนาโนนคนบ้านโคกครับเช้านี้มาอัปเดตคาเฟ่อีสาน มีการปรับปรุงยังแน่ครับปรับปรุงไปเรื่อยๆพี่น้องหยุดบ่เป็นนะครับ อันใดมันเป็นตะเบิงในหูในตาใดมันงามในหูในตาปรับปรุงทันที <laughs> คือทางเขาเนี่ยเราเนี่ย นะครับขั้นใดมากก็ไงกุ๊บขั้นใดมากก็ไงกุ๊บครับ จากคนไทยกลายเป็นฝรั่งนะครับก็เลยมีการเอา หินเกล็ดเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าหินเกล็ด เมื่อปูเวลารถแล่นเขานะครับ จะบ่ได้ไงอีกอย่างหนึ่งเวลาเฮาล้างพื้นนะครับล้างพื้นพื้นนี่ตรงนี้จะมีขี้ดินมีฝุ่น น้ำซึมลงมานี่นะครับจะบ่ได้เป็นขี้ตมนะครับเวลารถ มาเหยียบขึ้นมานี่ก็จะบ่ได้เป็นเอาขี้ตมขึ้นมา ล้างดีๆตรงนี้น้ำไหลลงมาทางนี้เปียกรถขนขี้ตมขึ้นมาให้เก่านะครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งอีกโอ้ดอกดาวเรือง กำลังงามสะพรั่งเลยพี่น้อง ได้กากกาแฟ <laughs> โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆไปนะ เป่งๆดอกใหญ่ๆเป่งๆเลย ดาวเรือง ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง นี่ละดาวเรืองนี่ละ หลายสี ไว้มาทั้งปีบันมีการประดับประดาเพิ่มเข้าไปอีกบัน เพิ่มความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปเรื่อยๆ <laughs> ให้คือญี่ปุ่นที่สุดนะฮะ ขนาดฝรั่งมาเที่ยวเพราะยังว่ายังกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นว่าท่าน ฝรั่งว่า แต่เขาบอกเป็นภาษาฝรั่งว่ามีคนแปลให้ฟัง <laughs> ยังกลับไปเที่ยวญี่ปุ่น นะพี่น้อง ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาแมวไหมตุ๊กตาหมา มีน้องๆหนูๆมาขี่หลังถ่ายรูปเซลฟี่กันเซลซะ เพิ่มดอกไม้สีสันเข้าไปอีกไปแทนที่จะเป็นสนามหญ้าเป่าๆก็มีดอกไม้นะครับ ซากุระบานมาซะเนี่ยโดยเฉพาะสาวๆนะครับมีนางแบบ TikTok หลายนะหลายคนนะครับมารีวิวให้เนาะ นะครับ คาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานมีโคมไฟ ทุกอย่างพยายามจะให้เป็นญี่ปุ่นให้ได้ <laughs> บังคับให้เป็นญี่ปุ่นให้ได้นะครับคริสต์มาสนะครับเอามือว่านนี่ก็อยู่นี่แหละนี่แขก VIP นะครับ เมาแล้วก้นขวดทังบ่เนี่ยเหรอ นี่แขก VIP โซกันอยู่ในเมื่อวานนั่ง ส้มปลาคาบไปพร้อม ดูปลาคาบไปด้วยถ่ายรูปสวยๆไปด้วยมีบางคนเขาไปนั่งแอคท่าอยู่ในผุนก็มี แต่พูดที่ ว่ากันเนาะ ใครเห็นมุมงามมองใดมุมใดเหมาะมุมใด เข้าตา ว่ากันไปเลย มีปลาคาบด้วยบางคนนั่งเขาไปโซนได้กาแฟแซ่บๆแล้วเขาไปนั่งจิบกาแฟอยู่ในขาขึ้นห่างเซ้ย ส้มปูส้มปลาพุ่นอ่ะ อันนี้เป็นความสุขของพี่ของน้องเนาะคือความสุขของท่านคือบริการของเรา บริการประทับใจมาใหม่ นะครับ เพิ่มโต๊ะเพิ่มยังเข้าไปอีกได้พี่น้องบ้านี่นะครับ บางเทื่อมาไปจาก ได้กาแฟแซ่บๆแล้วมานั่งจิบกันอยู่นี่ สองโต๊ะโดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆวะเถอะ โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆนั่งจิบกาแฟซบตากันไป เนี่ยใส่อยู่เนี่ยพักเลย หอมดอกไม้ นะ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ จัดเพิ่มมุมเพิ่มสีสันนะครับว่าท่าน เคยมาแต่แรกๆพอมาระยะหลังรู้สึกว่าจะแปลกตาไปนะครับก็ได้มีการจัด นะเดี๋ยวจะมี กระเซ้าดอกไม้มีแก่กัน โบราณสมัยราชวงศ์ถังมาตั้งโซ่เนาะ <laughs> เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานมีการพัฒนาไปจะได้แน่นะครับดึงๆนี่ก็ ใส่กันเฮือย่อยเฮือยังแต่ละมือโดยเฉพาะช่วงวันหยุดนะครับพี่น้องช่วงวันหยุด รู้สึกว่าจะแขกจะนัวหนาหูหนาตาเป็นพิเศษนะครับนักท่องเที่ยวเฮา นะครับผู้บางคนมักส่วนตัวจัดให้ส่วนตัวนั่นน่าจากมุมนะครับเฮาก็จัดให้เนาะพี่น้องเนาะมีโต๊ะเคลื่อนที่นะครับจัดให้ มักมุมใดเลือกเอานะครับ หรือจะได้แก่ให้หน้าคุณบอกเฮาก็จัดไปให้ได้เนาะพี่น้องนะ <laughs> ได้กาแฟได้ซ่าแซ่บๆแล้วมักแก่ให้หน้าผู้หน้าว่าซั่นว่าอ่ะก็จัดให้เนาะตามใจผู้จัดขัดใจผู้ใช้บริการ <laughs> นะครับคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานพี่น้องนะครับเอามาฝากกันนะครับมีการพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้อง เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวนะครับ อ่ะ มื้อใดมีบรรยากาศคึกคักคึกคักสิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนาะ มื้อดีขึ้นดีมีขบวนคาราวานรถแต่งรถซิ่งรถ มอไซค์ใหญ่ มอเตอร์คอร์ส บิ๊กไบค์นะเต็มอยู่นี่พี่น้องใส่กันดึงยังยังยังอยู่นี่มามีผู้แบกกล้องวิดีโอมานำก็มีเซลฟี่ ตัวพอสายเซลฟี่สาย TikTok นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีหยังคืบหน้าจังเบิ่งอีกเนาะสำหรับคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานครับ สวยเลยพี่น้อง